ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะผู้อยู่ที่หาดกะตะค่ะทุกคน ก็ผู้จะพาทุกคนนะคะ มาเรียน Surf ค่ะ ผู้ได้จองไว้มาจำไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ แต่ว่าปีที่แล้วสถานการณ์โควิดไม่ดีค่ะ ผู้ก็เลยเลื่อนมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ ผู้จะมาเรียนกับ JimmyKataSurfSchool ค่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่า จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ทุกคน แล้วเดี๋ยวไปดูผู้เรียน Surf กันค่ะ ถึงแล้วนะจ๊ะ จิมมี่ Surf School ค่ะ นี่นะคะที่เราอยากมาเรียนจองไว้แต่ปีที่แล้วเพิ่งจะได้มา อันนี้ครูมอสนะคะ เดี๋ยวจะเป็นคนสอนผู้กับพี่เอค่ะ น้องบอกว่าสอนตั้งแต่อะไรนะ
รุ่นน้องยันรุ่นแม่
<laughs> ได้หมด <laughs> JimmyKataSurfSchool ค่ะ อันนี้ครูอีกคนนะคะ ชื่ออะไรนะคะ
ชื่อเบลครับ
โอ้หน้ามืดเลยอะหาทางนี้หน่อยหาทางนี้หน่อยซับแสงครูเบลค่ะคืออีกคนที่สอนเราค่ะค่ะ
สวัสดีครับ
เท้าให้อะไรนะจ๊ะ
ให้แนบกับบอร์ดสนิทให้แนบแบบนี้อย่าขยับนะครับ
อ๋อ
แล้วก็ทุกครั้งที่ยืนนะครับ ต้องย่อลงเสมอครับหัวเข่าต้องย่อลงไว้เหมือนเซิร์ฟสเก็ตเลย
แบบ squat เหมือน squat
แล้วก็ เลขๆเนี่ยถ้าเกิดเรายืนขึ้นมานะพยายามกางแขนไว้นะพยายามกางแขนแบบนี้
ตัว
ใช่ให้ไว้ balance เพื่อ balance นะครับ โอเค
เหมือนสเก็ตสเก็ตอะ
เออ
ต้องบิด
ก็อย่าไปมองน้ำอย่าไปมองบอร์ดนะครับโอเคเดี๋ยว ผมจะสอนวิธีการนอนบนบอร์ดนะครับ แล้วก็วิธีการพายแล้วก็ step การยืนนะครับ เดี๋ยวพี่สองคนดูผมก่อนนะครับ ทุกครั้งที่นอนนะครับ พี่รู้ใช่ไหมไหนหัวไหนท้าย รู้นะครับ อันนี้หัวในท้ายนะครับท้ายสังเกตง่ายๆเลยจะมีเชือกอยู่ด้านท้ายนะครับ
โอเค นี่จะมีเชือกนะคะด้านท้าย
นี่คือเชือก ใช่ ข้อเท้าใช่ครับผม
มัดข้อเท้าเราไว้ป้องกันหลุด
ใช่ โอเคครับ ทีนี้นอนนะครับ เวลาเรานอนนะครับ ทุกครั้งที่นอนนะครับ สังเกต body ผมนะครับ ตรงนะครับ แล้วก็เท้าผม เหมือนเดิมนะครับ เวลาเรานอนนี่พยายามเราอย่านอนไปหน้ามากเกินนะครับ เหมือนกันเลยหัวบอร์ดมันจะทิ่ม นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เท้านะครับ เท้าอย่าฉีกออกนะครับ เท้าต้องตั้งไว้บนบอร์ดชิดกันนะครับ แบบนี้ โอเค นอนนะครับ เชิดหน้าขึ้นมองด้านหน้าไว้ เราอย่าเอาคางแนบกับบอร์ดแบบนี้นะครับ เพราะบางครั้งอาจจะมีคลื่นมากระแทก บางทีบอร์ดอาจจะเข้าคางเรานะครับ
อ๋อให้เอาค้างชิดกับบอร์ดไว้
ไม่ยกคางขึ้น
ยกค้างขึ้นโอเค
ใช่ โอเคครับ ทีนี้ พอเรานอนได้แล้วใช่ไหมครับหลังจากนี้เป็นการพาย paddle นะครับเหมือน
พาย เข้าไปข้างนอก
ใช่แล้วก็พายกับคลื่น นะครับ
อ๋อ
หลักการคล้ายๆว่ายน้ำเลยนะครับทำมือแบบนี้นะครับมันได้กวักน้ำได้ง่ายนะครับวันเราพายนะครับแขนตรงพายให้เฉียงบอร์ดนะครับแล้วก็พายให้ลึกพายให้สุดแขนสลับข้างกันซ้ายขวานะครับเหมือนกับว่ายน้ำเลย
ตีตาย
ใช่แต่มันจะต่างกับว่ายน้ำนิดนึงว่ายน้ำเนี่ยมันจะไปทั้งตัว
อ่า
นี่เอาทั้งตัวอันนี้
แบบนี้
อ่า
เอาแค่แขนอย่างเดียว
ใช่แต่ว่า Surf ไปแค่หัวไหล่ใช่ครับประมาณนี้1 2 1 2แบบนี้นะครับ โอเค วันหลังจากพายนะครับทีนี้เป็น step ยืนนะครับเวลาเรายืนทุกครั้งก่อนจะยืนนะครับมือชิดลำตัว มือห้ามขึ้นมาด้านหน้ามากเกินห้ามจับขอบบอร์ดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดพี่จับขอบบอร์ดเนี่ยบางทีจังหวะพี่รีบยืนมือเราอาจจะลื่น
ล้มอีก
พอมือเรายืนใช่
อ๋อ
จะโดนบอร์ดนะครับชิดด้านในเนี่ยเปอร์เซ็นต์ลื่นน้อยมากนะครับ
อ๋อให้เอามือไว้ด้านในตอนกำลังจะยืนห้ามจับขอบบอร์ด
ใช่ตรง ใช่ครับผม ใช่
ก็ปั๊มตัวขึ้นมา
แล้วก็อย่าขึ้นมาหน้ามากเกิน
อ่า
นะครับแบบนี้
ตะอยู่ใต้ราวนมพูดง่ายๆ
ใช่ใช่ครับโอเคทีนี้เป็น step ยืนนะครับก่อนจะยืนทุกครั้งนะครับดันตัวขึ้น เราสังเกตมือผมนะครับแขนผมแขนจะตรงรับแขนเราห้ามงอ
แขนตึง
ใช่แขนตึงแบบนี้เพราะว่าถ้าเกิดอยู่ในน้ำถ้าเกิดพี่ทำแขนงอแบบนี้เนี่ยบอร์ดมันจะเสีย balance บอร์ดมันจะโคลงเคลง
อ๋อ
ครับทีนี้เอาใหม่นะครับ
แขนตึง
step หนึ่งดันตัวขึ้น
หนึ่ง
แล้วก็ตั้งเข่าแบบนี้นะครับตั้งเข่าไว้ step สองนะครับเอาเท้าชักเท้าที่ถนัดขึ้นมานะครับคือเท้าขวา
ขวา
ขึ้นมาขยิงนะครับขึ้นมาให้เลยหัวเข่าซ้ายนิดนึงนะครับประมาณนี้2แล้วก็3ขาซ้ายนะครับเอาไว้ตรงกลางมือด้านหน้า
อ๋อก้าวมานี่เลย
ปั๊บเข้ามาใช่เข้ามาด้านมือด้านหน้าปุ๊บเราอยู่ในท่าเตรียมแบบนี้
อืม
เราอยู่ในท่าเตรียมนะครับเท้าสองข้างต้องแนบกับบอร์ดสนิทแล้วนะครับเราอย่าขย่งเท้านะครับ
อืม อืม แล้วค่อยยกตัวขึ้น
ใช่แล้วก็ดันตัวขึ้นพอดันตัวขึ้นนะครับเหวี่ยงมือขวานี่ไปด้านหลังเปิดลำตัว
อ่า
เนี่ยแบบนี้
อ๋อ
โอเค อ่าฮะอ่าฮะ
ได้ไหมใช่ยืน1 2 3
โอ้ไว
แต่ว่าเวลายืนเนี่ยพยายาม
เออไวอ่ะ ว่ะ
ลำตัวอย่าโค้งแบบนี้มากเกินนะเพราะว่าถ้าอยู่ในน้ำเนี่ยมันจะตก
อ๋อ ต้องแบบ balance ตรงๆอย่าไปทิ่ม
อ๋อต้องหลังตรง
ใจหลังตรงย่อแต่เข่านะครับไว้ balance อีกครั้งหนึ่ง โอเคนะพายนะครับ
พาย
ได้
ยืน1 2 3 2 3ดันตัวขึ้นยืน
หนึ่ง
อ๋อนี่กระโดดมาเลย
กระโดดขึ้นมาเลย
เชือกยังไม่ทำอะไรมีไว้ผูกติดกับตัวเราไม่ให้บอร์ดออกห่างจากไกลจากตัวเราใช่ไหม
เราลุก ไกล
เราใช้ข้างที่ถนัด คือเท้าหลัง
เท้าหลัง
ใช่ไหมให้จุกนี้อยู่ด้านนอกตัว ถ้ามัน อยู่ด้านในเวลาพี่ก้าวเท้ามาปุ๊บ
สะดุด
สะดุดใช่
อ๋อ
แต่ว่าสำหรับคนที่เป็น
โอเค
professional นะครับเขาไม่ได้ใส่ที่ข้อเท้า เขาจะใส่ตรงนี้
อุ้ย <laughs> อันนี้คืออะไรคะมันคือมุกนะคะใช่ไหมครู
เอาบอดไป
ยอครับ
เบลมีมุก
มุกประจำร้าน
บอดไปนี่แอร์เลย
มุกเอาไว้หา กินนะวันนี้ นี่เราตกจากบอร์ดเนี่ยเราไม่ต้องว่ายตามบอร์ดเราสามารถจับข้อเท้า
สาวบอด
แต่อย่างหนึ่งก็คือห้ามเอาไว้พันมือ ถ้าคลื่นพาบอร์ดไปมันลากมันจะดึงมันจะรัดเจ็บมากใช่เพราะมันเป็นซิลิโคน นะเห็นนะ
โอเคค่ะ
แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือจับได้แค่ซิลิโคนตรงนี้
อ่ะฮะ
ห้ามจับสั้นๆ หรือจับแบบนี้
อ่า
ถ้าบางทีคลื่นมัน ตบบอร์ดแล้วเราลากแบบนี้อยู่ บางทีบอร์ดอาจจะพลิก
อ๋อโอเค
โอเคไหมแล้วมือเรา นิ้วแรงติดอยู่
ค่ะ
จับได้
อ่าจับได้แค่ถึงแค่ตรงนี้นะคะ
ประมาณนี้ ใช่ ถ้าคลื่นมันลากแล้วมันแรงไปพี่ก็แค่ปล่อย
อ่า
เห็นไหมแล้วเราค่อยสาวกลับมาใหม่
อ่าอ่ะฮะโอเค
แค่นี้โอเค อยู่ในน้ำมันจะคม นะฮะ ไม่ต้องไปยุ่งมัน
อ้าวแล้วอยู่บนบกอ่ะบนบกมันคมไหม
โอเคไม่ต้องจับ ก็ไม่คมมันเป็นพลาสติกอันนี้สำหรับสอน
อ้าว <laughs>
แต่ถ้าเป็นแบบนี้ อันนี้ปักหัวได้เลยนะฮะ
อ๋ออันนี้อันเดียวใช่แต่อันนี้จะสามอัน
ใช่ อันนี้สำหรับ beginner สำหรับเอาไว้ฝึกสอน
อ๋อ
ทีนี้พอเราใส่เชือกแล้ว เราเดินลงใช่ไหมฮะ เดินลงไปในน้ำให้เราจับบอร์ดเป็นลักษณะนี้ ให้สู้คลื่นไว้เป็นแนวตรง
อ่าโอเค
โอเคนะฮะ ห้ามให้มันเอียง
อ่าฮะ
ถ้ามันเอียงแล้วคลื่นยกมามันเป็นฟองขาวใส่เรามันจะผลักเรือเรามาชนเราเห็นไหมฮะ ให้มันเป็นแนวตรงมันหักได้เลย
อ่า
โอเคให้มันเป็นแนวตรงสู้คลื่นเดินต่อไป
อ่าโอเค
โอเค พอเรา เดิน อันนี้คร่าวๆเดี๋ยวคุณครูจะไปบอกในน้ำอีกทีหนึ่ง
ค่ะได้ค่ะ
ย้ำอีกทีหนึ่งโอเค
โอเค
พอเราเดินออกไปแล้วเราขึ้นบอร์ดปุ๊บเรากะหัว เพื่อจะ Surf เข้ามาฝั่งใช่ไหมครับ อย่างแรกเลยพี่ต้องยืน Surf ก่อนพอพี่นอนปุ๊บ แล้วพี่ยืนพี่ไม่สามารถ control ได้ ให้พี่ทิ้งตัวลงน้ำ ด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ด้านหลัง เห็นนะฮะห้ามทิ้งตัวไปด้านหน้าเขาจะมีเชือกตรงนี้
อ๋อบอร์ดมันจะตีกลับเรา
ขาไว้อยู่ ใช่ถ้าพี่ตกน้ำอ่ะแรงดึงมันจะแรง
อ่าใช่ใช่นึกออกละ
บอร์ดมันอาจจะเหวี่ยงมาโดนหัวเราได้
อ่า ต้องลงฝั่งนี้ไม่ก็ฝั่งนี้
ใช่ ถ้าพี่ตกน้ำแล้ว น้ำมิดหัวใช่ไหมฮะถ้าพี่ยืนแล้วปุ๊บตกเลย น้ำมิดหัวก่อนขึ้นมาทุกครั้งให้พี่นำมือ head guard ไว้ก่อน ก่อนขึ้นมา
Safety
เพราะเราไม่รู้ว่าบอร์ดอยู่ตรงไหนอาจจะอยู่บนหัวเราใช่ไหมฮะให้เอามือ
ใช่
head guard ไว้ก่อนแล้วค่อยขึ้นมา
กุมบังหัวไว้พูดง่ายๆเออ
โอเคนะฮะ โอเค เวลาตก น้ำมิดหัวไม่ต้องรีบขึ้นมาบางทีบอร์ดอาจจะกำลังตกลงมาโอเค ลงเท้าเดียวเพราะบอร์ดมันยังเคลื่อนที่อยู่มันอาจจะลากขึ้นไปลากขา เห็นไหมทำให้เท้าพี่พลิกได้ ถ้าบอร์ดมันมีความเร็วมันจะมีแรงเฉือนนิดนึง ใช่ไหมฮะแบบนี้กระโดดลงสเก็ตอะไรพวกนี้
มันก็ไหลต่อไป
ใช่ให้พี่กระโดดลงสองเท้าพร้อมกัน วิ่งนิดนึงเหมือนกระโดดลงสเก็ตปกติเลย
ใกล้ฝั่งแล้ว
ใช่ตรงที่เราเห็นทราย
ถ้าใกล้ชายหาดแล้วเห็นทรายก็คือห้ามลงข้างเดียวต้องลงจากบอร์ดสองข้าง
ถ้าเราตกจากบอร์ดแล้ว เห็นบอร์ดในลักษณะนี้มันขวางหน้าเราใช่ไหมฮะ แล้วคลื่นกำลังมา ถ้าพี่หมุนทันได้พี่หมุนก่อนถ้าพี่หมุนไม่ทันแล้ว พี่ผลักออกไปจากตัว
อ๋อ
มันซัด มันก็ไม่โดนเราโอเคไหมแต่พยายามดูคนรอบข้างด้วย ถ้ามีคนรอบข้างอยู่ใกล้ๆให้เรารีบหันบอร์ดให้ตรง
อ่ะฮะ
ใช่ไหมครับบางทีถ้าเราจับไม่อยู่เนี่ยคลื่นอาจจะซัดไปโดนผมได้
โอเค
ประมาณนี้
ค่ะ
แต่เพิ่มเติมเดี๋ยวจะไปบอกนะ
ขอรูปตรงนี้ด้วยได้ไหม อันนี้เราก็พายออกมา รอคลื่นกันนะคะจับคลื่นกันค่ะ
เป็นไงบ้างคะ สนุกไหมคะ เหนื่อย
ว้าวทุกคนยังฟินเลย เราต้องมองตรงเท่านั้นนะคะพอคลื่นมามันก็จะส่งเราไปค่ะแล้วเราก็ต้องย่อแล้วก็สควอตนะคะแล้วก็ถ้ามีใครอยู่ใกล้เราก็ต้องทรงตัวนะคะดูพี่สุดสวยที่มาเรียนพร้อมเราค่ะทุกคน เรายังอยู่ด้วยกันได้นะคะ ห้ามล้มห้ามโยกสนุกไหมจ๊ะ โอเคค่ะ <laughs> นี่พี่นาลีนะคะมาเรียนด้วยกันค่ะอันนี้พี่ชมพู่ค่ะ ค่ะสาวสวยนะคะ
อย่างนี้เบียร์สองป๋องหลับตายแล้วนะพี่ ลุยลูกนึง ไปเอาไประวัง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 
เราไม่เห็นว่าเขามา
โคตรเท่เลย
ชาวล็อกชาวล็อก ก็ถ้าใครอยากเรียน Surf นะคะ ก็อย่าลืมมาเรียนที่หาดกะตะค่ะ ที่ร้าน JimmyKataSurfSchool นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ข้างล่างไว้ให้ค่ะ ก็คือเจ้าหน้าที่น่ารัก พี่ปุ้ยดูแลใจดี คุณจุมมี่ก็ดูแลดีค่ะ staff ก็พี่เบลนะคะ กับน้องมอสก็ดูแล take care ดีมากค่ะ ก็ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กำลังใจให้พู่ด้วยละกันนะคะทุกคน แล้วไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย นี่เพิ่งกด pan กล้องหน่อย pan กล้องหน่อย ช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อย อีก 10 วิ 10 9 8 7 6 แล้วก็ค่อยกดปิดนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ